สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะมาเจอกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดบดเนาะ เบิ่งดอกบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ปลูกเนาะ เห็ดบดที่ว่าเฮาปลูกเฮาซี่ฮูปลูกกันเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยอันนั้น เฮาก็สิพามาเก็บเลยเนาะนี่ เห็นบ่ อู้ดอกบักใหญ่
นี่เก็บแม่ เก็บแล้วไปเฮ็ดซุ่ม
ดอกใหญ่ใหญ่ว่ะ
มันแก่แล้วนะ
กำลังเก็บ เฮามาเบิ่งตอนเก็บเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เด้ ดอกใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้อง มันยังบ่ได้แก่เด้นี่ ตัวนี้นะ แต่ตัวข้างนั้นน่ะแก่แล้วนี่ เห็นบ่ มีดอกบักใหญ่ๆ แตน เห็นบ่ ดอกใหญ่ เฮาเบิ่ง เก็บสี่ห้าดอกได้เต็มคุละ นะ เห็นไหม อื้อหือ มันฮ้อนนะ มันก็เลยออกเห็ด โอ้ย คือเก็บยากแท้ มันหยาบ นี่ ซูมเบิ่ง เบิ่ง มันออกอยู่นำกล้อง มันก็ออก โอ้ย สั่น เอาไปเฮ็ดส้มเนาะพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่งตัวนั้นอีก ลอดอันนี้ออกไปก่อน นี่ก็แม่นนะพี่น้อง น้ำ มันแก่แล้วซุมนี้ อันนี้หาก็ออก พุ้น อันนี้มันขอนเก่าแต่ปีกายนี่เนาะพี่น้อง มันก็เลยคือกับอันนั้นนี่แหละ อันนี้มันกำลังดอกน้อยๆอยู่นี่ ช่วงหนึ่งเขาปลูกเห็ด เห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดเฟืองเขาบ่ได้เนาะ อันนี้เขาปลูกโดนปีแล้วมันเริ่มออก เริ่มออก เขาหดน้ำเขาก็ได้กินตลอด ถ้าขอนบ่เบิดนะ นี่ อันนี้ยังอ่อนอยู่ นี่แก่ละ แก่แล้วนี่นะ มันจนว่านี่สีเหลือง แกงก็บ่แซ่บแล้ว อันนี้มันขอนใกล้สิเบิดแล้วนี่เนาะพี่น้องนี่ ขอนมันใกล้สิเบิดแล้วมันเป็นเบาๆแล้วนี่ นี่ เบาขนาดเว้ย ซื้อ ซื้อเอามันก็แก๊สหนึ่งประมาณ แสนปลายเนาะ สิเข้าสองแสนสองแสนกีบเนาะ ถ่ายคลิปคนเดียว ไม่มีใครถ่ายให้ มันแก่แล้วเนาะพี่น้องตัวนี้ แก่แล้ว โอ๊ย ลงก็อยากตกแท้ ลงบักนาว เป็นลายลายจับบักกะลายพี่น้องมึงไหม บักนาวสีเนาะตัวนี้ เบิ่งตัวนี้หากมันนั่น ต้นมันเรือมาหากมันติดมันก็เลยเป็นต้นเลยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลูกเฮาหาเฮาบ่ล้อมไว้กะ ไก่มันอันนั้นเนาะ